สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ รวมทั้ง4นอยเนาะลุ้นได้ตั้งแต่นอยเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP นะคะสำหรับพี่ๆ FC ที่มาใหม่นะคะแอดลง2สูตรนะคะ ก็คือสูตรเม็ดเดียว สูตรมัดรวม สูตรมัดรวมที่เป็นตารางนะคะ ลง2สูตรเนาะเผื่อมาใหม่อาจจะยังไม่รู้นะคะ เผื่อดูอีกสูตรหนึ่งแล้วไปเข้าอีกสูตรหนึ่งนะคะ เพราะว่าแอดเคยเจอเนาะแบบเห็นแล้ว สูตรหนึ่งไม่เข้าสูตรหนึ่งเข้าเนาะเวลาแอดสรุปนะคะ ก็โดนว่าแอดเขียนใหม่นะคะพี่ๆจ๋า ดูให้ครบทั้ง2สูตรเนาะค่อยนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูเนาะหรือว่าดูไปก่อนสัก 2-3 วันก็ได้ค่อยตามนะคะ แนวทางของวันที่26เดี๋ยวเรามาดูผลกันก่อนเนาะ ดูผลของ26เดี๋ยวค่อยดูตัวใหม่นะคะ พี่ๆท่านไหนยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะเดี๋ยวแอดจะปักลิงก์ไว้ให้ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆจ๋า สำหรับบ้านสมหวัง88นะคะแอดปักลิงก์ไว้ให้ก็กดลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะที่เสี่ยงโชคเนาะ โอนไวจ่ายจริงนะคะพี่ๆจ๋า เรามาดูแนวทางกันก่อนนะคะเดี๋ยวค่อย หาที่เสี่ยงโชคกันมา แนวทางของวันที่26นะคะแอดให้ไปแล้วก็มาดูผลนะคะผลที่ออกนอยเฉพาะกิจก็คือ576 576นะคะ76แอดไม่มีเนาะมาเฉพาะตารางนะคะ76 76อันนี้เข้าตารางนะคะส่วนล่าง23แอดมี32ตัวที่เน้นด้วยเนาะมาในตัวกลับนะคะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเด้อพี่น้องจ๋าไปบกลับตับแตกนะคะเนาะกลับไว้สักหน่อยก็ได้นะคะบางท่านก็ บอกไม่ได้กลับนะคะพี่ๆจ๋า แอดไม่กลับได้ไหมเอาตรงๆได้ไหมพะนะแอดก็ไม่รู้นะคะว่าจะออกตัวไหนยังไงนะคะคำนวณไปตามสูตรได้แล้วก็นำมาแบ่งปันพี่ๆนะคะนำไปพิจารณาเอาเนาะ ในนอยพิเศษนะคะ813ล่าง17เนาะเด่นที่3เรามาแต่13แอดไม่มี17แอดไม่มีนะคะหลุดไป เด่นที่3กับ0นะคะแต่วันนี้0ไม่มาเลยพี่ๆจ๋าดูคร่าวๆแล้ว0ไม่มานะคะในนอยปกตินะคะ712ล่าง63นะคะ63มาคู่กับ39แอดนะคะ6336มาในตัวกลับเนาะตัวที่แอดกลับหัวไว้ให้นะคะ ส่วน VIP 566ดู การเบิ้ลแอดให้ไปตั้ง3คู่00 33 22มา66เนาะพี่ๆจ๋าแล้วก็ล่างนะคะล่าง68 68แอดหลุดไปเนาะวันนี้ วันนี้มาแค่2คู่นะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยเนาะ วันนี้มาไม่เต็มที่นะคะแต่ว่าในกลุ่มเรา13ก็มาเนาะ ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถแอดไลน์ตามนี้นะคะในกลุ่มก็จะมีหลากหลายแนวทางเนาะ มีตั้งแต่หุ้นนะคะหุ้น ถึงจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ หุ้นเช้าบ่าย หุ้นก็จะมี ลาวเอ็กต้านะคะนี่เค จีน ห้าง ไต้หวันเกาหลีลาวทีวีนะคะเช้าบ่ายแล้วก็จะมีลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์ ไทยเย็นนะพี่พีจ๋าแล้วก็เป็นนอยมีนอยเราเนาะ ลาวสามัคคีลาว VIP ลาวสามัคคี VIP นะคะสามรัฐก็อังกฤษเยอรมันรัสเซียนะคะลาวกาชาดดาวโจนนะคะพี่ๆจ๋า ก็จะมีเสริมเข้ามาให้ก็จะมีลาว HD แล้วก็นอย HD เนาะในช่วงบ่ายๆเช้าๆนะคะแอดก็พยายามคำนวณเพิ่มออกมาให้นะคะทำเท่าที่ทำได้อาจจะไม่ครบทุกหุ้นนะคะ สนใจทักทายเข้าในกลุ่มได้เนาะติดต่อสอบถามแอดได้นะคะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนสนใจกาแฟนะคะแอดมีกาแฟเด้อผู้ใดอยากลดหุ่นผิวหุ่นสวยผิวสวยหรืออยากผิวสวยก็มีคอลลาเจนนะคะสำหรับท่านที่ไม่ทานกาแฟแอดมีโกโก้นะคะพี่ๆจ๋ามีโกโก้มีโปรตีนนะคะ โปรตีนก็จะเป็น2ตัวนี้เนาะ ติดต่อสอบถามได้นะคะกล่องเดียวแอดก็ส่งเด้อกาแฟส่งให้ฟรีนะคะติดต่อสอบถามได้เลยนะคะสำหรับคอลลาเจนตัวนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนปวดแข้งปวดขาปวดเข่าเนาะแล้วก็มีอยากผิวสวยผิวกระชับนะคะทานคอลลาเจนได้นะคะพี่น้องจ๋าตัวนี้แอดก็ให้แม่กับพ่อทานด้วยเนาะปวดแข้งปวดขานี่ทานแล้วดีขึ้นนะคะเวลาลุกเวลานั่งก็จะไม่ ติดขัดในเข่าในอะไรด้วยเนาะดีขึ้นแอดก็ทานเช่นกันนะคะ ทักมาได้เนาะ กลับมาที่ฮานอยเรานะคะ กลับมาที่ฮานอยเราวันที่27เนาะวันที่27เดี๋ยวเด้อเขียนก่อนยังไม่ได้เขียนเลย วันที่27กันยายน 2565นะคะอย่าลืมเนาะได้แนวทางแล้วนะคะ แอดจะปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะสำหรับบ้านสมหวัง88เนาะ สามารถเข้าไปเสี่ยงโชคกันได้ในบ้านนี้นะคะโอนไวจ่ายจริงนะคะ ฮานอยสูตรมัดรวมทั้ง4นอยนะคะ โอ้ยตัวหนังสือกับแปลวเด้อพี่ๆจ้ะ อันนี้คือชุดกัน ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะไม่ชอบก็สามารถผ่านได้นะคะ หรือใครจะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูก่อนก็ได้นะคะ มาดูตารางตัวเด่นเรา ในวันนี้นะคะ ตารางตัวเด่นนะคะ แอดก็จะมี 4 7 8 0 5 แล้วก็ 9 9 หรือ 6 นะคะ 9 กับ 6 ตัวเดียวกันเนาะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเด้อ แอดลง 2 สูตรนะคะ สูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมนะคะลาวพัฒนาก็เช่นกันเนาะแอดก็ลง2สูตรเหมือนกันนะคะ สูตรเม็ดเดียวแล้วก็ ชุด2ตัวบนล่างที่เป็นตารางเด่นนะคะ ลงอย่างละ2นะคะ ส่วนรัฐบาลไทยแอดลงสูตรเดียวคลิปเดียวนะคะ เดี๋ยวจะรีบทำให้เด้อรัฐบาลไทย เห็นพี่ๆ FC มาคอมเมนต์แล้วเนาะขอรัฐบาลไทยนะคะ ทำไว้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะคัดให้น้อยตัวที่สุดนะคะ ฮานอยนะคะฮานอย ตัวที่แอดจับคู่ก็จะมี70 72 74 79นะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ สามารถจับในตารางนะคะ พี่ๆจ๋า3ตัวก็เช่นกันเนาะ เมื่อวานเลขธูปมาทั้งนอยทั้งลาวเลยนะคะ สุดปังเลยนะคะ เมื่อวาน เดี๋ยวแอดให้ดูเลขธูปนะคะ เลขธูปตะไคร่เนาะเมื่อวานแอดจุดตะไคร่ เนี่ย แนวทางเลขธูป1กับ7ตัวเดียวกันแอดก็แปลงให้ได้สีแดงนี้ก็คือฮานอยเนาะ17 76ส่วนไปลาวนะคะ ไปลาวนี้ลุ้นได้ทุกลาวเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นลาวพัฒนาส่วนมากแอดก็จะให้ลุ้นลาวพัฒนา ลาวพัฒนาก็มาในตัวกลับล่างของ6ตัวแล้วก็74นะคะ74 47ใช่ไหม ล่างของ4ตัวมา71แอดมี17อันนี้แนวทางเลขธูปมาทั้งนอยทั้งลาวนะคะ แนวทางเลขธูปนี้แอดให้เฉพาะในกลุ่มนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักทายมาได้เนาะ เดี๋ยววันนี้ก็จะลงให้เหมือนเดิมนะคะ ลง น้อยครั้งที่จะไม่ลงนะพี่ๆจ๋านอกจากแอดไม่ว่างจริงๆเนาะ ตัวเด่นตัวต่อมาก็คือ8วันนี้เด่น7กับเด่น8นะคะ เด่น8ก็จะมี81อย่าลืมเบิ้ลด้วยเด้อ77กับ88นะคะ ตัวเด่นของเรา มี81 82 85 89นะคะ คงมองเห็นเนาะบางท่านบอกว่าแอดเขียนตัวเล็กไปนะคะพี่ๆจ๋า ใหญ่กว่านี้ก็ไม่ได้แล้วแหละกระดาษแอดเล็กนิดเดียวนะคะชุดกันนะคะมี64 20 09แล้วก็10นะคะ มี10 31กับ23แอดตัดออกเนาะ คงไม่มาอีกแล้วเนาะพี่ๆจ๋าแต่ว่าคำนวณออกมามีนะคะเผื่อใครชอบก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะ23กับ31นะคะ การเบิ้ลเราก็77กับ88ตัวเด่นเรานะคะอย่าลืมใส่เบิ้ลไปด้วยเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นในหลัก7ก็จะมี70 74 82 85อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะไปกลับนำเด้อพี่ๆจ๋า64หรือ94นะคะ6กับ9ตัวเดียวกันถ้าชอบค่อยกลับหัวนะคะ แล้วก็10เนาะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะก็ จดไว้แคปไว้นะคะพี่ๆจ๋าได้แนวทางแล้วเนาะ เดี๋ยวแอดปักลิงก์ไว้ให้นะคะที่เสี่ยงโชคนะคะบ้านสมหวัง88เนาะสามารถกดลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะ ปักใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆจ๋า โอนไวโอนไวจ่ายจริงนะคะสามารถกดลิงก์เข้าไปได้เลยเนาะ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะแอดอ่านแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่มีเวลาตอบทีละท่านนะคะบางทีแอดก็จะกดแค่หัวใจเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามเนาะ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ